บัดนี้เป็นวันที่ เก้า กรกฎาคม สองห้าหกแปด ซึ่งเป็นครั้งที่ เจ็ดสิบ ที่เพื่อที่ข้าพเจ้า PiyawanTheepprasan ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ Arahaṃ sammāsambuddho suciraṃ parinibbuto guṇehi dharamāno dāni pāramīhi ca dissati. Yāvajīvaṃ ahaṃ buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gato, pūjemi ratanattayaṃ, dhammaṃ carāmi sotthinā. สาม บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. สี่ บทสวดบุพพภาคนมการ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. เจ็ด บทสวดติรัตนปณามคาถา Buddhaṃ me name ratanabhūtasarīracittaṃ, dhammaṃ name ratanabhūtavisuddhisāraṃ, saṅghaṃ name ratanabhūtasusīladiṭṭhiṃ, etaṃ name tiratanaṃ ratanattayavhaṃ, sammā samosaritavatthuvisesabhūtaṃ, aññoññayuttaguṇayogavasappavattaṃ, สัปปวัตตังอสุมิตยัมหิปิตเทวะยถาตติทันเตกังวินาตทิตะเรสมะสัมภเวนะโลเกกทาจิจจิเรนจปตุภูตังคัมภีระยานวิสยังอธิทุทธสัตถังวินยูหิปันทิตะชเนหิวิชันยะรูปังโลกัมหิเกหิจิกถันจุปะลัพพนียังเกสัญจิสุถุวิธิตังคุณกายะตายะนาเมหิเยวะชนะตายะสุวิสตัมปิสุมัส สุปัสตังมนสิสุทธภาษาทฐานังบุญญติกานะมสมุตตมะปุณณภูมัง ทุกขาปมุจจนะมุขสรนังกตานังปูชาระเหสุปรามาภิปูชนียัง นิพพานะสัจฉิกิริยายุปนิสยถังสัมมากิเลสมะสะโสทนะสิทธิยาจะสัทุหิอัฏฐกุสะ เลหุปเสวนียังปาเนหิจปิสรนังคมนียเมวะตัสมหิตังติรัตนังสรนังคตัมหะ รตินทิวังคณเนสุนมัสมนาปูเชมาจาปิสัสตังสุปสันตจิตตาตถานุปาจริย ยาสทารตาจะปุญเยนะตถะสุกะเตนะสุขีปเวมุเตเชนะตัสสะจัสทาปิสุวัติโอตุเยโยจิทธรรมวินะยัมหิปมานะภูโตโลกุตราภิสมโยนิยโตสุภุชังตโสปนิสยจะยายะอยัมปิโหตุวัตถุตเยปริจิโตสุปสาทกาโร แปดนะมการสิทธิคาถาโยจักมาโมหมลาปกัตโถสมังวพุทโธสุขโตวิมุตโตมรัสสะปัสสาวินิโมจยันโตปเปสิเขมังชนะตังวิเนยังพุทธังวรตังศิรัสสนามามิโลกัสสนาถันจะวินายกันจะตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัมพันตรยาจะวินาสเมนตุธัมโมทะ โชโยวิยตัสสะสัตถุทัสเสสิโลกัสสะวิสุทธิมัคคังนิยานิโกธรรมทรัสสะธารีสาตาวะโหสันติกโรสุจินโนธัมมังวรันตังศิรสานามามิโมหปทาลังอุปสันตทาหังตันเตชะสาเตชยสิทธิโอตุสัมพันตริยาจวินาสเมนตุสัทธัมมเสนาสุขตายุนุ โคโยโลกัสสะปาปูปะกิเลสะเชตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจะสวากขาตธัมมังวิธิตังกโรติสังฆังวรันตังศิรสนามามิพุทธานุพุทธังสมาสีละทิฏฐิงตันเตชะสาเตชยสิทธิโอตุสัมพันตริยาจวินาสเมนตุเก้าบทสวดนะโมการอัตถกถานะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสีโนนะโมอุตตมะ ธัมมัสสะสวากขาตัสเสวะเตนิทนะโมมหาสังคสาปิวิสุทธสีละทิฏฐิโนนะโมโอมาตยรัตถัสสะรัตนตยัสสะสัทธุกังนะโมโอมากาตีตัสสะตัสสะวัตถุตะยัสสปินะโมกรปภาเวนะวิกัจฉันตุอุปัทวานะโมกรานุภาเวนะสุปฏิอุตุสัพพทานะโมกรัสสะเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชะวาสิบทสวดมหาสมัยสูตรเอวเมสุตตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตุสมิมหาวเนมหตาภิกขุสังเกนะสติปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสเพวะ อรหันทัสสิ เตสิทัสสะหิจะโลกาธาตุหิเทวตาเยปุญญาสันนิปติตาหนติภควันตังทัสนยภิกขุสังคัญจะอัตโขจตุนังสุทาวาสกยิกานังเทวนังเอตทะโหสิอยังโขภควาสเกสุวิหารติกปิระวัตถุสมิงมหามณิมหาตาภิกขุสังเคนะสติงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสเพวะระหันเตหิทัสสหิจโลกาธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาหนติภควันตังทัสนยภิกขุสังคัญจะยานุนามยัมปิเอนะภควาเตนุปาสังกเมยมะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัญเจกคถาปเสยมติทโขตาเทวตาเสยทปินามะภะละวาปุริสสมัญชิทังวาพาหังปัสสะเลยปัสสะลิทังวาพาหังสมิญชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอัตระหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุตโกตาเทวตาภควันตังอภิวาเททวาเอกมันตังอัทังสุเอกมันตังทิทาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังกตังอภาสิมหาสมโยปวนัสมิงเทวกายาสมาคตาคัตมหาอิมังธรรมสมยังทักิตาเยวะปราจิตาสังคันติอัตโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคตังอภาสิทัตถภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกมกังสุสรทิวเนตานิเกตวาอินทริยานิรกันติปฏิตาติอัตโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคตังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปาลิกังอินทะขีรังโอหจมะเมชาเตจรันติสุทาวิมาลาจักขุมนาสุทันทัสสุนคเตตโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคตังอภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเตคมิสันติอภิยภูมิงพหายามนุสังเทหังเทวกยังภริปุเรสันติติตโขภคาภิกขุมันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาหนติตถาคตังทัศนายภิกขุสังคัญชเยปิเตภิกขเวอเหสุวัติตมัทธานารันโตสัมมาสัมพุทธเตสัมปิภควันตานาอิตาปรามเยวะเทวตาสันติปติตาเหสุงสยถปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธเตสัมปิภควันตานาอิตาปรามเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติสยถปิไมหังเอตระหิอจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิติยสมิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิ ภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสนาทัสสะทุกังมนสิกโรธาภาสิสามิติเอวัมพันเตติเตโคเตภิกขุภควโตปัจจสสุงภควะเอตทะโวจัสสิโลกมนุกสมิยถาภุมาตทัสสิตายสิตกิริขปรังเพตตาสมาหิตาพุทุสีหวสาลีนา โลมหังสามพิสัมพุโนทาธรรมนัสสาสุทธาวิปัสสนามนาวิลาปิโยปัจจสเตยตวาปเนกปิรวัตเวตตวมันตยสถาสวเกสสเนระเตเทวกยาภิกตาเตวิชนาทภิกขเวติจาตปมะกรุงสุตวะพุทธศาสนังเตสัมปตุระหุยานังอมนุสสานะทัสสนะอเปเกสตมัทสุขุงสหัสสังทัสสตะเรงสตังเอเกสหัสสนังอมนุสสานะมัทสุงอเปเกนันตมัทขุงทิสาสภาพุทธาอหงทจสภาปิญญายาวะกิตวนาจักขุมันตโตมันตยิสถา สาวเกสสเนระเตเทวกยาภิกตาเตวิชนาทภิกขเวเยวหงกิตยิสมิคิราหิอนุปุพโสสตสหัสสาวิยาคาภุมกปิรวัตวาอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกุนังสมิติวันนังชัสสะสายมาวัตยคตนาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนมัทมนาภิกมุง ภิกุนังสมิติวันนังสัตตกิราติสหัสสายคตนาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนมัทมนาภิกมุง ภิกุนังสมิติวันนาอิเจเตโสรัสสหัสสายคตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกุนังสมิติวนังเวสามิตาปัจจสตายคณนาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกุนังสมิติวนังกุมพิโรราชคายโกภลสันนิเวสนังพิโยนังสัตสหัสสัง ยักขนังปยิรุปาสติกุมพิโรราชคายโกโสปะคสมิติวานังปุริมัญจติสังราชาตตลโตปสาสติคัทธปนังอธิปติมหาราชายาสสิโสปุตตปิทัสภาโอเอนทนามามะพลาอิติมันโตจุติมันโตวันวันโตยาสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกุนังสมิติวนังทักขินันจติสังราชวิรุธโตปสาสติกุมพันธนังอธิปติมหาราชายาสสิโสปุตตปิทัสภาโออินทนามามหาพลาอิทิมันโต มหาพลา อิทิมันโตจุติมันโตวันวันโตยัสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกุนังสมิติวนังปัจจิมันตาทิสังราชาวิรูปโคปสาสตินคนังอธิปติมหาราชายสสิโส ปุตตปิสาสภาโออินทนามามหาพลาอิทิมันโตจุติมันโตวันวันโตยัสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกุนังสมิติวนังอุตารัญจทิสังราชากุเวโรตปสาสติยคนังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตปิทัสภาโออินทนามามหาพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกุนังสมิติวนัง ปุริมาทิสังทัตตลโตทักขิเนนาวิรุฬโกปชิเมนาวิรูปโกกุเวโรอุตรังสิสังจตโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิทัตตลมนาตังสุวเนกปิรวัตเวเทสังมยาวิโนทัสสาคูวัญจานิกสถามยากุเตนตุเวเทนทุวิปุจวิพุทโธสหจันทโนกมเสโถจักกิโนมันทุนิมันทุจัปนาโทปมัญโยจะเทวสุโตจมัตลิจิตเสโนจักันทโพนโรราชาชโนสโภ อคูปัญจสิโขเจวติมพรุสุริยวัชสายเตจันเยจราชโนคันธปาตาหรจุพิมัทมนาภิกามุงภิกุนังสมิติวนัง อัฏฐาคูนภัสสนาคาเวสลสหัสจกากัมพลันสตลาอกุปยคาสายยติปิยมุนาตตลถาจาอกุนาคายสัตถิโนเลวโนมหานาโคโสปกสมิติวนัง เยนะคราเชสห สาหารันติทิพัทิชาปักขิวิสุทธจักขุเวหายะสาเตวนามัชฌปตาจิตราสุปนาอิติเตสนามังอภยันตทานาคราชานมัสสิสุปนโตเขมมกสิพุทโธสันหาหิวชาหิอุปวหายันตานาคาสุปนาสารนมกังสุพุทธังชิตาวชิระ เถนะสมุทังอสุราสิทธาปตโลวสาวเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนคลคัญชามหาวิสมาสุราธนะ เวคัสสาเวปจิติสุจิติจาปหารโทนมุจิสหสทัญจะปริปุตตนังสัพเพเวโรจนามกสนะหิตวะปริงเสนัง ลาหุมันธมุปะคะมุสมโยธนิพัทันเตภิกุนังสมิติงวนังอโปจะเทวาปัทวีจะปเตชวโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวโสโมจะยัสสาสหเมตตากรุณากายกากุเทวยัสสสิโนทัสเสเตทัสสทากยสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชติมันโตวนา วันโตยัสสิโนมัทมนาภิกามุงภิกุนังสมิติวนังเวนทุจะเทวาสหลีจะอัสมาจะทเวยมาจะตสุปนิสาเทวาจันทมกุปุรากิตา สุริยสุปนิสาเทวาสุริยมกุปุรากิตานักขันตนิปุรากิตวาคุมันทวลาหกวัสนวัสโวเสโทสโกปะคปุรินทโท ทัสเสเตทัสสทากยสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยัสสิโนมัทมนาภิกามุงภิกุนังสมิติวนัง อัตคุสาปุเทวาชลมัคคิสิคาริวาลิทกาจโลชาจาอุมาปุปนิปัสสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจาเนชกาสุริยลุชิลาคูอาคูวสาวเนสิโนทัสเสเตทัสสทากยสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวันวันโตยัสสิโนมัทมนาภิกามุงภิกุนังสมิติวนัง สัมมนามหาสัมมนามนุสามนุสุตมากิทาปทุสิกาคูคูมโนปทุสิกาทาคูหริโยเทวาเยจโรหิตวาสิโน ปรคามหาปรคาคุเทวยสัสสิโนทัสเสเตทัสสทากยสเพนานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกุนังสมิติวนัง สุกาการุมหาอรุณาคุเวคณสาสหโอทาตกยาปโมคาคุเทวาวิจักขนา สทามัตตาหรัคชามิสกจายสัสสิโนธนยังอาคาปชุโนโยติตาอภิวัสติทัสสิเตทัสสทากยสเพนานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสิโน มุทมนาภิกมุงภิกุนังสมิติวนังเคมิยตุสิตายมกตคจายสัสสิโนลัมพิตคลมัสเสธาชุตินามชาสวานิมานาลติโนอคุอัฏฐคุปรานิมิตทัสเสเตทัสสทากยสเพนานันตวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวันวันโตยัสสิโนมุทมนาภิกมุงภิกุนังสมิติวนัง สัทธิเตเทวนิกยาสเพนานัตวันนิโนนามันวเยนะคันจุงเยจันเยสติสาสหภวุฒชาติมกิลังโอคตินมนาสวังทะเกมุขตารังนาคังจันทวาสิทธาติตัง สุพัมมาปรมโตจัปปุตตะอิติมโตสหสนังกุมโรติโสจะสุภคสมิติวะนังสหสพมโลกนามหาพมพิติตติอุปปโนชุติมันโตพิสมากโยยสัสสิโสทัสเสทะอิสราคูปัญเจกะวะสวัตติโนเตสัญจมัชโตอาคาริโตปริวาริโต เตจะสเพปิกันเตสินเทเทเวสพระมกิมรเสนาปิกามิปัญสกันหัสมันทิยังเอถคณตาปันตถะราเกนะมันธมัตถุโวสมันตาปริวาเลทะมโวมุจิตโกจินังอิติตถามหาเสโนกุณหเสนาเปสยิปานินาตละมหัจจะสลังกตวนาเพระวังยถาภวุสโกเมโคธนยันโตสวิจุโก ตถาโสปัจจุทาวติสังกุโตอสยังวเสตัญจะสภาปิญญาววะกิตวานันจักขุมันตโตอมตยิสัทธสาวเกสัสเนระเตมรเสนาปิกันตาเทวิชานาทปิกะโว เตจะอัตตปมะกะรุงสุตวพุทธศาสาสนังวิตระเคหิปกมุเนสังโลมปิอินชยงสเพวิชิตสังขมาพยาติทายสัสสิ โนโมทันติสหปเตหิสาวกเตชะเนสุตตาติ สิบเอ็ด บทสวดมังคลสุตตังอเสวนาจะพาลานัง ปัณฑิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียังเอตัมมังคลมุตตมังปฏิรูปะเทสวโสจะปุเพจักตปุญญาตาอัตตสัมมาปณิทิจะเอตัมมังคลมุตตมังพหุสัจจัญจะสิปัญจวินโยจะสุสิกิโต สุภาษิตาจิยาวจาเอตัมมังคลมุตตมังมาตาปิตุอุปทานังปุตตทลัสสะสังฆโออนากุลาจกมันตาเอตัมมังคลมุตตมัง ทานันจะธรรมจริยาจะยาตะกานันจะสังฆโอนะวัชชานิกัมมานิเอตมังคลมุตตมังอรติวิรติปปามัชฌปนาจะสัญญโม อัปปมาโทจะธัมเมสุเอตมังคลมุตตมังคะระโวจนิวโตจะสัตุติจักตัญญุตกะเลนะธัมมัสสวนังเอตมังคลมุตตมัง ขันธีจะโสวะจัสสตาสมนานันจะทัสสนังกะเลนะธัมมสากัจฉะเอตมังคลมุตตมังตโปจะธัมมจริยัญจะอริยสัจจานัทัสสนัง นิพพานะสัจฉิกิริยาจะเอตมังคลมุตตมังพุทธัสสะโลกัม โลกธัมเมหิจิตตังยัสสนกัมปติอโศกังวิรชังเขมังเอตมังคลมุตตมังเอตาทิสานิกัตตวนะสัมพัทธมปราชิตาสัมพัทธโสทิงคชันติตันเตสังมังคลมุตตมันติ สิบสองบทสวดรัตนปริตยังกินจิวิตังอิทวาหุนังวาสเคสุวายังรัตนังปฏิทานะโนสมังอติตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปฏิทาเอเตนะสัจเจนะสุวัติโอตุขยังวิราคังอมตังปณิตังยะทัชคสกยมุนิสมาหิตุนเตนะธัมเมนะสมติกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ยัมพุทธเสโถปริวานยีสุจินสมาธิมาตันนันตลิกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปฏิตาเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยปุคระอัฏฐปสังสตังปสัทธาจตาริเอตานิยุคานิหนติเตทักขินยาสุขตัสสะสาวกะเอเตสุทินันทิมหาพลานิอิทัมปิสังเครัตนังปฏิตาเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปยุตตานมัสสะทัตเหนะนิกามิโนโคตะมะ สาสนัมหิเตปฏิปตามาตังวิขายาลธรรมุทานิพุทธิงพุชมนาอิทัมปิสังเครัตนังปฏิตาเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนังปุรานังนาวังนัตถิสัมภวังวิ รัตตจิตายะติเกภวัสมิงเตขีนาปิชายวิรุหิชันทานิพันติทีลายะถายปฏิโปอิทัมปิสังเครัตนังปณิตาเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ สิบสามบทสวดธรรมบทสหัสวะอัตตาหเวชิตังเสยโยยาจยังอิตราปชาอัตตตันตสะโปสัสสนิจจังสัญญตจาริโนเนวะเทโวนคันธโพนะมาโรสหพรหมุนาชิตังอปชิตังกะอิราตถารูปัสสะชันตุโน สิบสี่บทสวดเกตปุตตสุภาสภาสิตะมิทังเตนะภควตาชนะตาปัสสตาอรหัตตาสัมมาสัมพุทเทนะเอตทุมเหมะอนุสเวนะมาปรัมมะปรายะมาอิติกิรายะมาปิตกะสัมปทานเนนะมาตักกะเหตุมานยคะเหนะมาอาการะปริวิตเกนะมาทิฏฐินิชฌานขันติยามาภัพพรูปตายะมาสมโนโนครุยธาตุมเมเหอัตนาวะ ชเนยถะอิเมธัมมาอกุสลาอิเมธัมมาสาวชาอิเมธัมมาวินยูครหิตาอิเมธัมมาสมตาสมาธินะอหิตายะสุขายะสังวัตตันติอัฏฐตุมเมเหปชะเหยยาทะยถาตุมเหอัตตนาวะชเนยาทะอิเมธัมมากุสลาอิเมธัมมาอะนะวชาอิเมธัมมาวินยูปสัทธาอิเมธัมมาสมัตตาสมาธินาหิตายะสุขายะสังวัตตันติอัฏฐตุมเมเหอุปสัมปัชชะวิหะเลยาถาติ สิบห้าบทสวดอุปเนยสูตร อุปนิยติชีวิตมัปปะมยุงชลูปนิตัสสนะสันติตานาเอตังมะยังมรเนเปขมโนบุญญานิกยิราธาสุขาวะหานิอุปนิยติชีวิตมัปปะมายังชลูปนิตัสสนะสันติตานาเอตังมะยังมรเนเปขมโนโลกามิสังปะชะเหสันติปิโกโยทะกเยนะสังยโมวาจายะอุทธเจตสาตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติยังชีวมโนปะกะโรติปุญญัง ธัมโมหเวรคติธัมมจาริงธัมโมสุจิโนสุขมาวะหาติ เอสานิสังโสธัมเมสุจิเนนะทุกขติงคัจฉติธัมมจารีสัพเพสังขารานิจติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐนิพพินทติทุกเขสัมมโควิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญายปัสสติอนะ นิพพินทติทุกเขสัมมโควิสุทธิยาสัพเพธัมมาอนัตตติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐนิพพินทติทุกเขสัมมโควิสุทธิยาสิบหกบทสวดอปันนกะชาโตอปันนกันฐานะเมเกทุติยังอโหตกิกะเอตะทัญญายะเมธาวีตังคันเหยยะอปันนกังพาหุงเวสรนังยันติปัปพตานิวนานิจะ อารามรุขเจตยานิมนุสาพยตัชชิตาเนตังโขสรนังเขมังเนตังสรณมุตตมังเนตังสรณมาคัมมะสัพพทุกขาปมุจจติโยจะพุนทันจะธัมมันจะสังคัญจะสรนังคโตจตาริอริยสัจจานิสัมมัปปัญญายปัสสติทุกขังทุกขสมุปทังทุกขสัจจะอติกมังอริยันจะอันถังคิกังทุกขูปสะมะคามินังเอตังโขสรนังเขมังเอตังสรณมุตตะมังเอตังสรณมาคัมมะสัพพทุกขาปมุจจติ สิบเจ็ดบทสวดภัทเทกรัตตคาถาอตินตังนานวาคเมยานะปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยถาติตามปหินันตังอปปัตตัญจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังมาไม่ถึงปัจจุบันนังจะโยธัมมังตถาตตวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิธามนุปรูหะเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมะนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิดอเชวกิจมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนะหิโนสังฆรันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตะมะตันทิตังตังเวพเทกรโตติสันโตจิกเตมุนีติพรุมพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประกาศฉะนี้แล สิบแปด บทสวดอภิณหปัจจเวกขณปถะ Jarādhammamhi jaraṃ anatītā เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ Byādhidhammamhi byādhiṃ anatītā เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ Maraṇadhammamhi maraṇaṃ anatītā เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ Sabbehi me piyehi manāpehi nānābhāvo vinābhāvo เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง Kammassakomhi kammadāyādā kammayoni kammabandhu kammapaṭisaraṇā เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย Yaṃ kammaṃ karissāmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā tassa dāyādā bhavissāmi เราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป Evaṃ amhehi abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ เราทั้งหลายควรพิจารณาพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทอญ สิบเก้า บทสวดเทวตาอุยโยชนคาถา Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. ยี่สิบ บทสวดเทวตาปัตติทานคาถา Yā devatā santi vihāravāsinī thūpe ghare bodhighare tahiṃ tahiṃ tā dhammadānena bhavantu pūjitā sotthiṃ karontedha vihāramaṇḍale. Therā ca majjhā navakā ca bhikkhavo sārāmikā dānapatī upāsakā gāmā ca desā nigamā ca issarā sappāṇabhūtā sukhitā bhavantu te. Jalābujā yepi ca aṇḍasambhavā saṃsedajātā athavopapātikā niyyānikaṃ dhammavaraṃ paṭicca te sabbepi dukkhassa karontu saṅkhayaṃ. Ṭhātu ciraṃ sataṃ dhammo dhammaddharā ca puggalā saṅgho hotu samaggo va atthāya ca hitāya ca. Amhe rakkhatu saddhammo sabbepi dhammacārino vuḍḍhiṃ sampāpuṇeyyāma dhamme arappavedite. ยี่สิบเอ็ด บทสวดสัพพปฏิทานคาถา Puññassidāni katassa yānaññāni katāni me tesañca bhāgino hontu santā santānantāppamāṇakā ye pitā guṇavantā ca mayhaṃ mātāpitādayo diṭṭhā me cāpyadiṭṭhā vā aññe majjhattaverino sattā tiṭṭhanti lokasmiṃ tebhummā catuyonikā pañcekacatuvokārā saṃsarantā bhavābhave ñātaṃ ye pattidānamme anumodantu te sayaṃ. Ye cimaṃ nappajānanti devā tesaṃ nivedayuṃ. Mayā dinnāna puññānanumodanāhetunā sabbe sattā sadā hontu averā sukhajīvino khemappadañca pappontu tesāsā sijjhataṃ subhā. ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สิ้นสุดไม่มีประมาณ จงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญทั้งหลายที่อื่นอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว คือชนเหล่าใดอันเป็นที่รักผู้มีคุณผู้มีบรรดาบิดาบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรตั้งกันอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามกำเนิดสี่มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิด ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวร อยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจงถึงทางอันเกษมเถิด ขอความหวังดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จด้วยเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาต่างๆ เหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศ โดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้น ทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างขึ้นในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการด้วยเถิด สาธุ